มีพ่อเป็นบาทหลวง ลูกไม่เคยทำความผิดเลย ลูกก็เลยไปทำบาปที่ที่ได้มาเจอพ่อ จนพาตัวเองเนี่ยไปถ่ายกางเกงในผู้หญิง ไปฝึกวิชากับปรมาจารย์
ทำเหี้ย
ถ่ายกางเกงในเนี่ยนะ
ถ่ายกางเกงในฝึกแบบวิทยายุทธเลยแต่สอดโทรศัพท์ไปถ่ายอะไรเงี้ย
โคตรปั่นนี่นี่หนังรักจริง
ตอนแรกกูน่าดูนะ
นี่ฝึกวิทยายุทธเนี่ย
สักพักกูไอ้
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นหนังหนังรักที่ทุกคนแบบต้องดูอ่ะดูจบแล้วรู้สึกแบบโอเคกูรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยที่กูนั่งกินข้าวกับพ่อแม่แม่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้ว
โอ้โหแม่หนังเปลี่ยนมึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้
เพราะว่ามัน About Time ไง
หนังที่ทุกคนต้องดูจากเด็กฟิล์มอย่างพวกเราแนะนำกันเองครับ
มึงกล้าพูดเรียกตัวเองว่าเด็กฟิล์ม
ถูกต้องนะ ฟิล์มมอสยามมึงเคยได้ยินไหมครับ
เราจะมาแบบแนะนำว่าหนังที่ไม่ควรพลาดในมุมมองของเราอ่ะ
ถูกต้อง
คือเรื่องอะไร
ซึ่งแต่ละคนจะแนะนำไม่เหมือนกัน
อ่า
เอาเป็นหนังหนังทั่วไปที่คนดูง่ายๆหนังวัยรุ่นหนังรักก่อนแล้วกันเออ
อ่าหนังรัก
อ่ะเรื่องแรกที่ผมจะแนะนำคือ Blue Valentine ครับผมก็เป็นหนังเอ่อโรแมนติกแต่ว่าดราม่าหนักกว่าซึ่งผมชอบดูหนังอะไรที่
อืม
โรแมนติกที่มันมีกลิ่นดราม่า
ใช่เพราะว่าถ้ามันโรแมนติกเกินสำหรับผมมันไม่จริงมันต้องดราม่า
อืม
ซึ่งเรื่องนี้แนะนำมากแล้วก็ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูเรื่องนี้
คุณช่วยทำอะไรเดี๋ยวก่อน
เป็นม้วนหรือว่าเป็นยังไง
เป็นม้วนก็ได้บางคนมันไม่เท่ากัน
อ๋อมันเศร้าซับน้ำตา
อ๋อ
น้ำตาน้ำตาผมดูตอนเด็กมาบ่อยๆโตมาอ่ะผมพูดสั้นเลยตอนนี้ผมดูไม่ไหวเปิดปุ๊บปิดเลย
เรื่องบทดีไหม
สำหรับกูที่หนึ่ง อ่ะแล้วก็ขอแนะนำอีกเรื่องหนึ่งถือว่าโรแมนติกได้เหมือนกันเบนจามินบัตตัน
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ก็โอเคก็ได้อยู่
ทำหน้างง
มันมันเป็นแนวหนังแบบหนังแบบปรัชญาเนี้ยปรัชญาไม่ใช่แค่ความรักปรัชญาชีวิต
อ่า แต่ว่าก็ดำเนินไปด้วยความรักทั้งเรื่องก็เป็นหนังที่ชายคนนึงนะฮะโตมาแล้วแก่เลย
แล้วค่อยกลับไปเป็นเด็กกันอีกครั้ง
ใช่
ใช่แล้วดันไปพบรักกับคนที่อายุเดินตามปกติทีนี้เวลามันสวนทางกันด้วย
ของเดวิดฟิเชอร์
ใช่
ดีดี
เกิดมาแล้วแก่เลย แล้วก็ค่อยๆย้อน
เกิดมาแล้วแก
ถูกต้อง
ใช่แบดพรีทเล่น
แบรดพีทเล่นครับ
ครับ อ๋อ ผมแนะนำไอ้นี่เลย Punch Drunk Love
โอ้โห
Punch Drunk Love
เรื่องนี้แบบยุคเก่าเลย
ตลกอะ
อดัมอดัม
อดัมอดัม
อดัมเซเลอร์
อดัมเซลเลอร์เออ
แซนเลอร์ ทุกคนเคยเห็นอดัมแซนเลอร์แบบในมุมของตลก
ตลกตลกใช่ไหม อ่า
เป็นพ่อเป็นเพื่อนติงต้อง
โซฮานอะ
เออ
โซฮานอะ
รู้ป่ะกู anti ดาราตลกมาก่อนเด็กๆนะตอนนี้เฉยละเสร็จแล้วพอกูมาเจอ
อ่า
Punch Drunk Love
พางนางเลิฟพระเอกคนนี้จากที่เล่นหนังตลกปัญญาอ่อนไร้สาระมาเล่นเรื่องนี้ปุ๊บ
อ่าใช่
อืม
เฮียถึง
เออ
ถึง
ถึงถึง
ถึง
เป็นไงฟังแบงค์พูดจาก
ถึง
อืม
เล่นตลกมาทั้งหมดมาเล่นหนังรักถึงเฉย
เออ
Punch Drunk Love เป็นผู้ชายที่เอ่อเข้าสังคมไม่ค่อยได้
เป็นยังไงเวลามันหลุดมันเป็นยังไง
อ่า
นะ
เวลามันอาการออกอ่ะ
ทุบกระจกเละเลยเวลาไม่ไหวก็ไปเข้าห้องน้ำบ้างสายหลุดอะไรอย่างงี้ชอบแบบจนกระทั่งชีวิตเปลี่ยนไปทุกอย่าง
อืม
จากคนขี้กลัวขี้แพ้ทุกอย่าง ความรักจะทำให้เขาแบบ พลังแห่งรัก การพลิกบทบาทของอดัมแซนเลอร์อ่าหนังเรื่องที่สองก็ไม่ใช่หนังรัก
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้ Love Exposure ครับ
อ่า
เรื่องที่สองคือ
อ่า
Love Exposure ของชิออนโซโนะ
เอาญี่ปุ่นนี้
เป็นหนังเอเชีย
เล่นแต่หนังญี่ปุ่นหลังๆ
อ่ะแปลว่าอะไรเอาชื่อเรื่อง
เดี๋ยวหนัง
ไม่ใช่อันนั้น
แปลกๆอะเออ
หนังธรรมดาใช่ไหมดูได้ทุกทุกคนทุกวัย
ก็คือคนหนึ่งมีพ่อเป็นบาทหลวงลูกไม่เคยทำความผิดเลยลูกก็เลยไปทำบาปที่ที่ได้มาเจอพ่อจนพาตัวเองเนี่ยไปถ่ายกางเกงในผู้หญิงไปฝึกวิชากับปรมาจารย์
ทำเหี้ย
ใส่กางเกงในเนี่ยนะ
ถ่ายกางเกงในฝึกแบบวิทยายุทธเลยแต่สอดโทรศัพท์ไปถ่ายอะไรเงี้ย
โคตรปั่นเลยนี่หนังรักจริง
ตอนแรกกูน่าดูนะ
นี่ฝึกวิทยายุทธเนี่ย
เออ
สักพักกูไอ้
นี่เป็นหนังแนวอะไรเนี่ย
หลายแนวจัด
เรียกว่าทุกทุกทุก
แต่ เหมือนเป็นแนวหลุดแต่สุดท้ายคำตอบของหนังก็คือความรัก
อื
อ่ะ
ผมเลยเรียกมันว่าหนังรักของผม
ม
หนังรักที่ผมอยากให้ทุกคนไปดูเนี่ยเรื่องแรกเลยนะ About Time
โอ้ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้สุดยอด
ไอ้บ้าเอ้ย
ตระกูลของพระเอกเนี่ย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ยสามารถย้อนเวลาไปได้และพระเอกก็พยายามย้อนเวลาเพื่อไปหาคนที่เป็นรักแท้พยายามย้อนไปปุ๊บย้อนไปก็เพื่อจะจีบคนคนนี้จีบคนคนนี้ให้มันติดจีบคนนี้ให้ติดมันก็จะเป็นแบบ
ไม่เข้าใจ
เรียกว่าย้อนเวลาเพื่อไปทำเพื่อความรักก็แหละอ่า
ว่า เออใช่ย้อนเวลาทำให้ความรักแล้วผมชอบความหมายของหนังเรื่องเนี้ย
ก็จะมี message อะไรแน่นๆหนักๆอยู่
มันจะมี message แน่นๆออกมาว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าของมันมันเป็นชีวิตที่ธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันเป็นชีวิตที่มีคุณค่า
อ่ะถ้าใครดูแล้วผมชอบมากฉากตีปิงปองกับพ่อ
เออ
ใช่
อ่า
ก็เดินเดินเดิน
มันไม่ใช่
เออ
ขึ้นไป
รักแค่
เออ
มันไม่ใช่รักแค่ผู้หญิงผู้ชายผัวเมีย
ความรักครอบครัว
แต่มันเป็นความรักของพ่อลูกแม่ลูก
พูดพูดถึงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ทั้งหมดอ่ะมันกลมผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นหนังรักที่ทุกคนแบบต้องดูอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
หนังมันน่ารักเลยไง
หนังมันน่ารักดูจบแล้วรู้สึกแบบโอเคกูรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยที่กูนั่งกินข้าวกับพ่อแม่แม่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้ว
โอ้โหแม่หนังเปลี่ยนมึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย เอ้ย
เพราะว่ามัน About Time ไง
เพราะมันคือ About Time ลองไปดูอยากให้ทุกคนดู
มึงมึงรักกูเพราะ
เดี๋ยว
About Time เหรอเนี่ย
เออใช่
ใช่อ๋อโอเคโอ้ขอขอบคุณ
อืม
About Time ด้วยครับ
แล้วก็เรื่องที่สองชอบ ห้าร้อย Days of Summer
อีซัมเมอร์
อี Summer
อีซัมเมอร์
Summer เชียแบบหนังที่เจ็บปวดจัด
เออ เรื่องนี้มันก็เป็นหนังที่แบบรู้สึกถึงความ loser โดนเต็มเต็มโดนกระทำ
อุ้ยวัยรุ่นชอบกูบอกเลยเรื่องเนี้ย
อืม
เออจริงจริง
วัยรุ่นชอบเรื่องย่อมันก็คือพระเอกเนี่ยมันจะเป็นทำงานเกี่ยวกับโปสการ์ดมันก็ทำทำไปเรื่อยๆจนแบบชีวิตมันน่าเบื่อไม่มีอะไรท้าทายอยู่ดีมันไปเจอนางเอกที่แบบ
เข้ามาเติมเต็ม
เข้ามาเติมเต็มชอบแนวดนตรีเหมือนกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันแล้วมันคิดว่าไอ้คนนี้คือคนที่ใช่แล้วมันก็จะเล่าย้อนเวลาว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าร้อยเนี่ย
อืม
ห้าร้อย
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ทำให้
ไม่ชอบมากผู้หญิงเกลียดคนนี้มาก
เออ
ตอนดูอะนะแต่พอโตมาเข้าใจ
ตอนดูเข้าใจอะ
ใช่
เข้าใจแต่ยังเกลียดอยู่ดี
เออ มึงเกลียดอยู่ดีเหรอ
เกลียดอยู่ดีทุกคนใครรักซัมเมอร์ก็เม้นต์นะ
เออหนังเรื่องนี้แปลกดูตอนวัยรุ่นอีกอย่างดูตอนโตอีกอย่าง
ใช่ดูตอนโตอีกอย่าง
อ่าใช่ใช่มันจะเปลี่ยนไปตามเขาเรียกว่านะ คุณวุฒิสภาวะ
เดี๋ยวพูดได้ยาก
ถูกต้องเลยเพื่อน
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยไปดูกันตอนวัยรุ่นอ่ะรู้สึกแม่งทำร้ายกูแต่พอโตมาแม่งรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเข้าใจได้มากขึ้น
อืม
อ่าว่าชีวิตมันก็
อืม
มุมมองมันจะเปลี่ยนไปตามวัยของมึงอ่ะ
แบบนี้อ่ะ ก็เฟี้ยวเรื่องนี้
เออ
โอเคสำหรับผมหนังรักเรื่องแรกแล้วกันเรื่องแรกที่ดูรู้สึกว่าอินหนังรักตั้งแต่เด็กเลยแฟนฉัน
โอ้โห
อื ม
แฟนฉันผมว่า อย่าพลาดห้ามพลาดเรื่องนี้ผมว่าใครๆก็ดูได้มันเป็นแบบหนังความรักในวัยเด็กประถมเออทุกคนถ้าคนเคยเป็นเด็กก็จะเคยแอบรักเพื่อนเคยอยากมีเพื่อนทำตัวเพื่อเข้าแก๊ง
จริง อืม ดูแล้วเหมือนเราย้อนกลับไปวัยเด็กจริง
ใช่แต่
มันเป็น coming of age ปะมีแก๊งเพื่อนพ่อแม่พ่อแม่คนอื่นแล้วได้เจอรักแรก
เออใช่ อ่าใช่
แม่งแบบเออ
ว่าหนังเรื่องนี้แม่ง nostalgia นิดๆนะ
ตอนจบดีผมชอบ
เออตอนจบดี
ตอนจบดี
ตอนจบดี
เออจบดี
ดีดีโอเค
เฮียกอไปดูตอนจบ
<laughs> ไม่ระหว่างทางดีมาก
ดีมาก
เรื่องต่อมาก็เรื่องนี้แบบหนังดังเลย La La Land
โอ
ลาลาน
้ย
La La Land มันอาจคนเห็นหน้าหนังก็คิดว่ามันเป็น musical แล้วแบบไม่อยากดูบางคนไม่ชอบดูหนัง musical
musical แบบเต้นไปคิดว่าเหมือนหนังอินเดีย
อ่า อ่าใช่แต่จริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอะแม่งเป็นความลับแบบผู้ใหญ่อะมึง
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่แล้วก็การทำตามความฝันแล้วก็สิ่งที่ต้องเลือกกับสิ่งที่ต้องทำอะกูรู้สึกว่าคนที่แบบโตมาพักหนึ่งแล้วโตมาสักนิดหนึ่งอะควรดูเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะอาจจะมีอะไรที่ตรงหลายๆหลายๆคนมึงดูจบ
อืม โอ้ ตอน ตอนจบร้ายเหมือนกัน
ตอนจบเรียกว่าโลกแห่งความจริง
โลกแห่งความจริง
โลกแห่งความจริงกับโลกแห่งความฝันมันมันต่างกันยังไง
มันแบบเนื้อเรื่องแบบคนทั้งพระเอกทั้งนางเอกเข้า
อ่า
อ่า
มาในเมืองเพื่อมาตามหาฝันในเมืองใหญ่
ใช่
การเป็น star การเป็นคนดัง
นั่นแหละมองข้ามเรื่องถ้าคนไม่ชอบ musical ก็ดูได้สำหรับผมดูได้มันไม่ได้
อืม
musical จ๋าขนาดนั้นมันก็มีบทพูดบ้างอะไรอย่างงี้
เฮ้ยได้ก็คิดเยอะนะกูคิดว่าเรื่องเนี้ยฆ่ากันนิดเดียวเองจังหวะรักไม่ตรงกัน
ใช่ใช่ อืมแล้วแบบ production เขาดีมาก
อืม
เออ
แล้วเรื่องนี้เพลงเพราะด้วย
เด็กที่อยากเรียนหนังไปดูเรื่องนี้แม่งสุดยอด
เฮ้ยไม่
สุดยอดสุดยอด
เออดีจริง
ดีดี La La Land ครับของผู้กำกับอะไรนะกูลืมไปละ
เป๊ะ วิบชื่ออะไรวิบแปดอ่ะ
ลืมแล้ว <laughs> ช่าง
อ่าช่างมันจำได้ก็พูดจำไม่ได้ไม่ต้องพูด
จำไม่ได้
ไอ้แบงค์ตอนแรกมีอะไรมี Notting Hill อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าแมสไปโหลไป
ไม่ชอบ Notting Hill อะเด
อ่า
แม่งโรแมนติกไปแต่ตอนโดดูนะดูแล้วก็แบบมันก็หวานดีนะเปิดใจรับแล้วแต่ว่า
อืม Before อะ
Before
เออ
เฮ้ย Before โอ้ยไม่มีใครพูดถึง
เอ้ย
Before เลยว่ะ
Before นะเอ้ยทุกคนบอกว่าทุกคนเคยดูไอ้
Before you เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อมันมันเป็นตระกูล Before ตระกูล
ไม่ใช่หนังเต้นรำ
Before
Before Sunset Before Sunrise พวกนั้นแหละ
Before
อ๋อ
มีสามภาคอ่ะทุกภาคห่างกันเก้าปี
อ่าใช่
อืม
เก้าหรือแปดเนี่ยผมมั่นใจแต่ทุกภาคห่างกันเก้าปีจริงๆหมายถึงว่าเวลาจริงนะครับถ่ายกันเก้าปีจบภาคแรกทิ้งไว้อีกเก้าปีถ่ายภาคสอง
อ่า
ตัวละครโตตามเออ
ทิ้งไว้อีกเก้าปีถ่ายภาคสามตัวละครแก่มันคือความรักของคนวัยรุ่นคู่หนึ่งมาเจอกัน
ใช่
แล้วแม่งอยู่จนภาคสามอ่ะ
ใช่
ซึ่งแม่งสี่สิบห้าสิบอ่ะ
จะบอกความพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้าคุณดูหนังรักผู้กำกับเขาก็จะเสิร์ฟซีนรักให้แต่ถ้าคุณดูหนังรักเรื่องนี้คุณจะดูแม่งเดินคุยกันเหมือนเราเดินคุยกับผู้หญิงนะครับ
อืมอืม
ติดตามบทสนทนาที่สำคัญใครชอบไปต่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้ location แบบ
โอ้ใช่ใช่ location สวย
คนแม่งตามรอยกันสวย
อืม
อีธานฮอค
โอ้หล่อยุคทองผู้ชายหน้าชมพูอ่ะ
หล่อโคตรหล่อ
ถ้าอยากให้มีอีกก็ถ้าถึงสองหมื่นเดี๋ยวอาจจะทำอีกอะไรก็ได้
มันจะถึงได้ยังไงวะเขาจะทำยังไงให้ถึง
วัยรุ่นเขาจะบอกว่าชอบหนังหว่องกัน
อืม
อ่า
หว่องกาไวมันเหงาที่สุดแล้วคือถ้าคุณเจอเหงาที่สวยงามคุณจะเจอความเหงาที่ทำให้คุณจุก
โดดโดดเดี่ยวสัส
โดดเดี่ยวคุณดูแล้วคุณงงว่าเฮียกูดูเฮียอะไรวะโคตรเหงาไปดูคุณจะเจอความเหงาอีกระดับหนึ่งแล้วกัน
เรื่องอะไร อืม
ถ้าคุณคิดว่าหว่องกาไวเหงาแล้วไปดู